สูตรของจอยไม่มีการตวงปริมาณนะเพื่อนๆนะจอยจะบอกไว้อีกรอบสูตรของจอยไม่มีการตวงปริมาณ อะไรทั้งนั้นนอกจากว่ากะเอานะสูตรของจอยอาจจะยุ่งยากสำหรับคนที่ชอบตวงนะนี่จ้ะ อืม ตอนนี้จอยก็จะกวนแป้งข้าวเจ้าจ้ะจอยจะใช้แป้งข้าวเจ้านะเพื่อนๆนะถ้าเพื่อนๆไม่มีแป้งข้าวเจ้าใช้แป้งข้าวเหนียวก็ได้จ้ะแป้งสองตัวนี้จะทำให้กิมกิมจิเราเปรี้ยวเร็วเนาะ แต่ถ้าไม่มีแป้งข้าวเจ้ากับแป้งข้าวเหนียวก็ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ได้จ้ะ กะเอานะเพื่อนๆนะจอยไม่เคยตวงปริมาณในการทำอาหาร เราก็จะกวนแป้งให้สุกนะเพื่อนๆกวนให้สุกให้ใสเลยจ้ะ กวนให้สุกให้ให้เขาเป็นเนื้อใสๆเลยจ้ะนะ ทุกอย่างจอยจอยกะเอานะเพื่อนๆนะจอยไม่เคยตวงจอยก็บอกไปทุกรอบเนาะแต่ให้เพื่อนๆได้ดูว่า วิธีการทำมันมีอะไรมั่งนะส่วนผสมอะ กวนไปเรื่อยๆจ้ะ จะเอาประมาณนี้จ้ะเนื้อแป้งสุกแล้วเราไม่ต้องไปกวนให้มันหนืดกว่านี้จ้ะนะ แค่ให้แป้งเขาสุกแค่นี้ก็พอจ้ะ ตอนนี้จอยก็จะมาทำน้ำปรุงเขาจ้ะน้ำปรุงจอยก็จะใส่ไอ้นี่นะเพื่อนๆนะจะใส่ปั่นน้ำปรุงจอยจะมีหัวไชเท้าจ้ะนี่กะเอานะเพื่อนๆปริมาณที่เราทำมากทำน้อยเรากะเอาจ้ะ แล้วก็ ถ้วยนี้ก็คือจะมีหอมใหญ่กระเทียมแล้วก็ขิงจ้ะ ขิงอย่าใส่เยอะถ้าใส่เยอะมันจะทำให้ขมเพื่อนๆกระเทียมจอยก็กะเอาชอบหอมมากจอยก็ใส่เยอะหน่อยจ้ะแต่ขิงอย่าไปใส่เยอะมันจะขมเนาะแล้วก็หอมหัวใหญ่ก็กะเอาจ้ะ ในนี้ก็จะมีหัวไชเท้ากระเทียม แล้วก็ขิงหอมหัวใหญ่ จะมีแอปเปิลจ้ะจอยใช้แอปเปิลประมาณลูกครึ่งนะเพื่อนๆนะเพราะว่าจอยทำเยอะ จากนั้นก็น้ำแอปเปิลจ้ะน้ำแอปเปิลที่เราดื่มมาจ้ะนะ ยี่ห้ออะไรก็ได้จ้ะ หน้าตาก็เป็นอย่างนี้จ้ะ apple juice นะเพื่อนๆนะน้ำ apple juice ถ้าใครไม่มีแอปเปิลก็ใช้สารไอ้ลูกแพรได้จ้ะแพรสุกนะ ไม่มีแอปเปิลก็ใช้แพรได้จ้ะผลไม้แพรมันก็หวานเหมือนกันนะ จอยมีแอปเปิลเดี๋ยวจอยก็จะปั่นจ้าทีนี้ พอทุกอย่าง ละเอียดเข้ากันแล้วก็พักเอาไว้ก่อนจะรอให้แป้งที่เรากวนเมื่อสักครู่ให้เขาเย็นตัวแล้วค่อยมานำมาผสมกันจ้ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนมาจ้ะวันนี้จอยจะทำกิมจินะเพื่อนๆนะแต่ทำแบบสไตล์จอยคือจอยไม่ได้ตวงปริมาณเครื่องปรุงนะจอยกะเอาจะจอยทำ ปริมาณมากจอยก็ใส่เครื่องปรุงมากจอยทำปริมาณน้อยจอยก็ใส่เครื่องปรุงน้อยเอาเอาง่ายๆเนาะแต่จอยอยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นว่า เครื่องปรุงที่จอยอ่ะทำกิมจิมันมีอะไรมั่งเพื่อนๆก็ไปดัดแปลงปริมาณ การปรุงเอาเองเพื่อนๆทำเยอะก็ทำเครื่องปรุงใส่เยอะๆก็เนี่ยจ้ะที่จอยได้ได้ถ่ายถ่าย เอาไว้ให้ดูตั้งแต่เริ่มเริ่มคลิปเนาะว่าจอยทำอะไรมั่งเดี๋ยวตอนนี้จอยจะให้ดูเครื่องปรุงจ้ะว่าจอยมีเครื่องปรุงอะไรมั่งที่ว่าจอยทำสไตล์ของจอยเองว่ากิมจิอ่ะ ของจอยอ่ะมีอะไรที่จอยผสมลงไปไปในนั้นเนาะมาจ้ะมาดูด้วยกัน จอยมีแครอทแล้วก็หัวไชเท้าจ้ะ แล้วก็ ต้นหอมทุกอย่างจอยแช่น้ำเกลือก่อนนะเพื่อนๆนะสูตรของจอยจอยจะแช่น้ำเกลือเพราะว่ามันจะได้มีความเค็มก่อยๆอยู่ในในตัวผักอะจ้ะ มีแครอท แครอทหั่นแช่น้ำเกลือน้ำเกลือก็คือน้ำเกลือเย็นๆไม่ต้องไปต้มนะเพื่อนๆนะน้ำธรรมดาน้ำ อุณหภูมิห้องนี้แหละ นะ เอาเกลือเทๆใส่กะกะปริมาณเอาจ้ะแต่ว่าอย่าใส่จนผักออกขมนะเพื่อนๆนะบางทีเราใส่เกลือเยอะมันจะขม น้ำเชื่อมจ้ะจอยไม่มีน้ำเชื่อมข้าวโพดจอยก็ใช้น้ำเชื่อมน้ำตาลทรายเชื่อมของจอยจ้ะทำเป็นน้ำเชื่อม แล้วก็ ที่จอยปั่นให้ดูก็คือจะมี หอมหัวใหญ่ขิง แล้วก็กระเทียม แล้วก็ไอ้นี่จะแอปเปิลแล้วก็น้ำแอปเปิลเนาะเพื่อนๆนะก็จะมีประมาณที่ว่าจอยปั่นให้ดูจ้ะ ขิงกระเทียม หอมหัวใหญ่แอปเปิล แล้วก็ น้ำแอปเปิล หอมหัวใหญ่จ้ะกะเอาปริมาณเอาชอบชอบเยอะก็ใส่เยอะชอบน้อยก็ใส่น้อยจ้ะทุกอย่างกะปริมาณเอา ชอบผักอะไรก็ใส่เยอะแป้งข้าวเจ้าที่จอยกวนสุกแล้ว น้ำแอปเปิลก็จะประมาณนี้จ้ะเหมือนแอปน้ำแอปเปิลที่เราดื่มกัน ทุกเช้านั่นแหละจ้ะนะน้ำปลายิ่งเป็นน้ำปลาตาปลาหมึกจะดีเพราะว่ามันมีความเหม็นของของของน้ำปลาอยู่แล้วมันจะอร่อยจ้ะจอยไม่มีจอยก็เลยต้องใช้ น้ำปลาทิพรส ที่ขาดไม่ได้ก็คือพริกป่นเกาหลีจ้ะเนี่ย นะพริกป่นเกาหลี ผงชูรส แล้วก็เราจะเติมน้ำตาลอีกนิดนึงนะเพื่อนๆนะถ้าอันนี้หวานไม่พอก็ใส่น้ำตาลทรายธรรมดาลงไปจ้ะ นี่ก็ก็คือผักกาดที่จอยหั่นแล้วแช่น้ำเกลือไว้ตั้งแต่เช้าจ้ะจอยแช่หลายชั่วโมงเลยกว่ามันจะอ่อนตัวเพื่อนๆเพราะว่าน้ำที่อังกฤษมันเย็นจัดไง นะอันนี้เราต้องชิมด้วยนะว่า ผักกาดขาวเราอะแช่แล้วอะมันมันแบบว่าเค็มจนขมหรือเปล่าถ้าเค็มจนขมคุณก็ต้องล้างออกสักน้ำ จอยกำลังพอดีจากก่อยๆดองออกมาก็จะเปรี้ยวพอดี เนี่ยอันนี้คือแช่น้ำเกลือแล้ว จอยก็เอาให้เขาสะเด็ดน้ำแล้วจ้ะมาไว้เตรียมพร้อมที่จะจะทำแล้วจ้ะนะ ใส่ เครื่องปรุงที่เราปั่นลงไปจ้ะ อยากให้เพื่อนๆได้เห็นนะ ถามมาหลายคนไงใส่แป้งที่เรากวนลงไปจ้ะ น้ำเชื่อมจ้ะใส่ลงไปจอยใส่หมดเลยจ้ะ ผงชูรสจ้ะกะเอาจ้ะความความนัวก็กะเอาเลย พริกจ้ะ ใส่ไป ชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ลงไปเลยจ้าเนี่ย น้ำปลาจ้า ใส่ไป แล้วก็ชิมรสนะเพื่อนๆนะ ปรุงรสเอาเองชิมรสเอาเองจ้ะแต่ละคนกินไม่เหมือนกัน มันไม่ไม่เค็มก็เติมให้มันมีรสกร่อยๆเพิ่มไม่หวานก็ใส่น้ำตาลลงไปจ้ะ ไม่เผ็ดก็ใส่พริกเยอะๆนี่จ้ะผสมทุกอย่างให้เข้ากันอย่างเงี้ย เห็นไหม จอยจะใส่พริกอีกจ้ะ เพิ่มพริกอีก นี่ เปลืองพริกหน่อยจ้ะใครชอบเผ็ดก็ใส่ไปถ้ายังไม่เผ็ดพอก็ เอาพริกขี้หนูสดหั่นใส่ไป สัก สี่ห้าเม็ดก็แล้วแต่ว่าอยากเผ็ดมากเผ็ดน้อยเนาะ เราก็ชิมรสนะเพื่อนๆนะว่ารสชาติ ที่เราต้องการอะ พอหรือยังถ้าไม่พอก็เติมไปเรื่อยๆจ้ะ จอยจะเติมน้ำปลาอีกนิดนึงแต่ว่าผักจอยมันก็ออกเค็มอยู่แล้วจ้ะนะ เราต้องกำอย่าลืมว่าผักเรามันเค็มด้วยนะเพื่อนๆอย่าลืมว่าผักที่เราแช่น้ำเกลือมันเค็มอยู่แล้วไง อ่าของจอยก็เอาประมาณรสนี้แหละจ้ะ หวานๆก่อยๆจ้ะ ใส่หอมหัวใหญ่ลงไปจ้ะ หอมหัวใหญ่ใส่ลงไป ปริมาณกะเอาเองจ้า แครอทแล้วก็หัวไชเท้าแล้วต้นหอมใส่ลงไปจ้าชอบมากชอบน้อย กะเอาอีกละจ้านะไม่เคยตวงชอบผักมากก็ใส่มากชอบเพื่อนๆชอบผักอะไรก็ใส่ลงไปอะจ้ะ นะชอบกินผักอะไรอะใส่ลงไปเลย ที่เราจะเอามาทำกิมจิอะผักเนื้อแข็งอะจ้ะ นี่ใส่ลงไปทำไปอย่างเงี้ยจ้ะ ให้เข้ากันเนาะต้นหอมใครอยากใส่เยอะก็ใส่เยอะๆจ้ะ ใครจะใส่เรดิชก็ใส่ไปจ้ะเรดิชก็ทำได้ นี่ประมาณนี้ ผักกาดขาวจ้ะใส่ลงไป จอยทำเยอะมากนะเพื่อนๆนะงวดนี้ทำสามหัวใหญ่ๆอ่ะจ้ะนะผักกาดขาวสามหัวใหญ่ๆ ทำนิดเดียวมันไม่พอกินไงเพื่อนๆ ไม่ต้องคั้นอะไรนะแค่คนๆเขาให้เข้ากันจ้ะ นะ ไม่ต้องไปนวดไม่ต้องไปคั้นเขาอะจ้ะนะ บางคนที่ไปคั้นไปขยำเขาอะเพื่อนๆไม่ต้องไปขยำเขาแค่คนๆใช้มือคนอย่างเดียว ผักจอยเยอะ อันนี้ยังไม่หมดนะ ยังอยู่ในหม้ออีกจ้ะ ไม่ต้องไปเติมน้ำอะไรจ้ะ เดี๋ยวน้ำเขาก็ออกมาจากผักนี่แหละ จอยจะใส่เกลือเม็ดลงไปสักหน่อยจ้ะ เกลือทะเลนั่นแหละจ้ะนะ ไม่ต้องใส่เยอะจ้ะ เดี๋ยวจะเค็ม นี่ประมาณนี้ของจอยนะ เพราะจอยทำเยอะจอยต้องใส่ประมาณนี้จ้ะ ก็ประมาณนี้แหละจ้ะเพื่อนๆเหลือแต่ว่าเราเอาใส่ในกล่องในทีเนี้ย เอาไว้ข้างนอก เพราะว่าที่อังกฤษอากาศเย็นหนาวจ้ะ ต้องเอาไว้ข้างนอก ก็ใช้เวลาประมาณสัก สามสี่วันจ้ะนะที่จอยเคยทำมาสามสี่วันถึงจะเปรี้ยว ที่อังกฤษนะ อากาศอะ ถ้าหน้าร้อนก็อาจจะแบบ เปรี้ยวไวอะจ้ะแต่ว่า มันหนาวเนาะอากาศมันเย็นจ้ะมันก็เลยเปรี้ยวช้า เสร็จแล้วจ้ะนะ จอยก็จะใส่กล่อง หมักเอาไว้มันเพื่อนได้ อย่างที่จอยบอกอะจ้ะจอยไม่เคยตวงปริมาณจอยทำเยอะจอยก็ใส่เครื่องปรุงเยอะจ้ะ ก็เหมือนเพื่อนๆตำส้มตำอะ ตำเยอะก็ใส่เครื่องปรุงเยอะตำน้อยก็ใส่เครื่องปรุงน้อยจ้ะ ถ้าเราทำเยอะๆเรามาทำเครื่องปรุงปั่นเครื่องปรุงน้อยๆมันก็ไม่พอใช่ไหมล่ะ เราก็ต้อง ปั่นไว้เยอะๆผักน้อยเราจะไปใส่เครื่องปรุงเยอะๆมันก็ไม่ใช่อีกอะ จอยจะหั่นชิ้นใหญ่ๆเอาไว้นะเพื่อนๆนะเพราะอะไรรู้ไหม เพราะตอนกินอ่ะมันจะได้ตักง่ายๆ หั่นชิ้นเล็กๆมากมายมันดูไม่สวยจ้ะ แต่ว่าพอมันเป็นแล้วเรามาสามารถมาหั่นแบบว่าชิ้นธรรมดาพอคำเราได้ไงเพื่อนๆ นะ ก็ได้ประมาณสองกล่องใหญ่ๆจ้ะนะ ก็มารอดูกันอีกสักประมาณสักสองสามวันจ้ะ จอยทำอย่างนี้จอยยังไม่เอาไปใส่ในตู้เย็นนะเพื่อนๆนะเพราะว่าอากาศมันหนาว เข้าเต็มตู้เย็นก็จะยิ่งไปกันใหญ่ก็รอสักประมาณวันสองวันค่อยเอาเข้าตู้เย็น นี่จ้ะ ทำได้เยอะเลย ทำที่นึงก็ต้องทำให้มันแบบคุ้มจ้ะนะอย่างที่จอยบอกนะเพื่อนๆนะ ปริมาณการปรุงน้ำซอสของเขานะ ก็แล้วแต่จำนวนผักที่เพื่อนๆทำ เพื่อนๆทำเยอะเหมือนจอยก็ทำเยอะๆเหมือนจอยนะเพราะบางทีถ้าเราทำน้ำน้ำปรุงมันนิดเดียวอะผักมันเยอะมันเครื่องปรุงมันก็ไม่เข้ากันมันก็จะไม่เป็นจ้ะแต่ถ้าเราทำน้อยแล้วเราไปทำเครื่องปรุงเยอะๆมันก็จะดูมีแต่น้ำเกินไปเพื่อนๆนะนั่นแหละก็ทำกะเอาจะถ้าเราทำเยอะๆเราทำถ้าทำเยอะๆเหมือนจอยให้ปั่นเครื่องปรุงเพิ่มเครื่องปรุงนะพวก ไอเนี่ยแอปเปิ้ล ไอกระเทียม ขิงอะอย่าไปใส่เยอะขิงอะใส่สักประมาณสัก จอยใส่ประมาณสองสองสองแง่งอะเพื่อนๆนะแง่งเล็กๆกันนะ ประมาณเท่านิ้วโป้เราเนี่ยนะใส่สองใส่สองแง่งนะแล้วก็ หอมหัวใหญ่แล้วก็หัวไชเท้านะปั่นรวมกันอย่างที่จอยทำให้ดูนั่นแหละ พวกแป้งก็กะปริมาณเอาทำไว้เยอะๆถ้าเราใช้ไม่หมดก็ไม่เป็นไรมันก็ไม่เสียหรอกเนาะแต่ถ้าเราทำน้อยเดี๋ยวมันจะไม่พอคือที่จอยทำให้ดูไม่ได้มาสอนโดยตรงแต่ว่าเพื่อนๆบางคนอยากจะเห็นว่าจอยใส่เครื่องปรุงอะไรมั่งทำมันมีอะไรมั่งที่ทำกิมจิอ่ะแต่ว่าจอยไม่มาทำแบบตวงให้ดูนะเพื่อนๆนะเพราะว่าจอยไม่เก่งเรื่องตวงจอยเก่งเรื่องกะจ้ะการทำอาหารของจอยถ้าเป็นอาหารคาวอ่ะ ส่วนใหญ่จะกะ ปริมาณการปรุงนะเองทุกอย่างเพราะว่าบางทีจอยทำมากไงเพื่อนๆจอยไม่มานั่งตวงไม่นั่งไม่เคยมานั่งเสียเวลาตวงอะไรทั้งนั้นน่ะ น่าจะเดี๋ยวอีกประมาณสักสองสามวันค่อยมาดูกันตอนที่เขาเป็นแล้วนะเพื่อนๆเนาะโอเคจ้ะเดี๋ยวค่อยกลับมาดูกันจ้าสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะทุกคนจอยก็จะมาให้ดูกิมจิที่จอยทำเนาะเพื่อนๆเนาะ อันนี้จอยใช้เวลาสี่สี่วันกว่าๆแล้วเพื่อนๆนะเปรี้ยวแล้วจ้ะเปรี้ยวแต่เปรี้ยวไม่มากนะ เพราะว่าอากาศที่อังกฤษอ่ะมันมันหนาวมันเลยเป็นช้า จอยก็เดี๋ยวจอยจะให้ดู ชิมให้ดูก่อน จอยทำนี่ สูตรของจอยไม่มีการตวงปริมาณนะเพื่อนๆนะจอยจะบอกไว้อีกรอบสูตรของจอยไม่มีการตวงปริมาณ อะไรทั้งนั้นนอกจากว่ากะเอานะสูตรของจอยอาจจะยุ่งยากสำหรับคนที่ชอบตวงนะแต่ถ้าใครชอบกะก็จะง่ายขึ้นสำหรับ มันไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆไม่รู้จะอธิบายไงอืมจอยตวงไม่เป็นแค่นั้นจบ นี่ อืมเปรี้ยว เปรี้ยวกำลังพอดี ไม่เค็มจ้ะนะของจอยไม่เค็มจะไม่ได้ใส่เกลือเยอะ เพราะว่าบางทีไปซื้อเขากินมันเค็มมาก นี่จ้ะ อืม นี่จ้ะหน้าตาก็ประมาณนี้ น้ำที่เขาออกนี่คือน้ำจากผักนะเพื่อนๆนะ เนี่ย แต่ว่าตอนจะกินนะจอยก็จะเอาน้ำเขาออกจ้ะจอยจะไม่ค่อยกินน้ำมันเนาะ น้ำซอสเขาอะจ้ะน้ำเปรี้ยวอะบางคนชอบก็กินได้จ้ะแต่จอยจะเป็นคนที่ว่า จะ ตักเอาแต่แต่ชิ้นผักอะจ้ะ น้ำก็จะไม่เอา จอยทำชิ้นใหญ่ๆเอาไว้ยามอยากจะกินหั่นเป็นชิ้นชิ้นเล็กๆก็ได้จ้ะนะ ก็จะประมาณนี้ โอเคจ้ะทุกคนยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้เอาไว้ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะบ๊ายบาย